ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้นนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเกิดว่า เราไม่เคารพต่อครูบาอาจารย์ ผู้สอนสั่ง ผู้ให้ความรู้ ให้แก่เรา จะส่งผลกรรม อะไรบ้างเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย พ่อแม่ ให้กำเนิดก่อเกิดร่างกาย และสั่งสอน ให้เรานั้นเป็นคนดี ตามหน้าที่ของพ่อแม่ แต่ครูบาอาจารย์นั้น คือผู้ให้กำเนิดก่อเกิดในความรู้ จึงถือเป็นผู้มีพระคุณ อันยิ่งใหญ่ อีกท่านหนึ่ง นอกเหนือจากพ่อแม่ตน สิ่งใดก็ตามลูกเอ๋ย ที่เราได้เคยรับมาแล้ว เราก็ควรจะตอบแทน ไม่ควรจะทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าจะเป็นการ ปามาส ต่อครูบาอาจารย์ ปามาส ต่อผู้มีคุณ ด้วยความรู้แล้ว ด้วยความรู้ดีหลงดี ในตนเองลูกเอ๋ย หากว่าเรานี้ ได้เคยไปศึกษา กับอาจารย์องค์ไหน อาจารย์องค์นั้น เพียงแค่สอนสั่งเรา แค่ผ่านผ่านผิวเผินไม่เป็นไร เราก็จำคำสอนนั้นไว้ แล้วรู้ว่าคนคนนี้ เคยสอนสั่งเราในเรื่องใด แต่ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์ ผู้นั้นให้ ให้ความรู้ตั้งแต่ไม่รู้ จนถึงจุดหนึ่งที่รู้มากแล้ว แต่เรากลับ คิดคดทรยศต่ออาจารย์ เรากลับปรามาส ล่วงเกินต่อ ครูบาอาจารย์ ด้วยความคิดของเราเอง ด้วยความรุ่มหลงของเราเอง ทั้งที่อาจารย์นั้น ยังรู้กว่าเราอยู่แล้ว ดีกว่าเราอยู่แล้ว เรารุ่มหลง เลยคิดที่จะไปแข่งกับครูบาอาจารย์ นั่นแน่นอนลูกเอ๋ย เราก็ย่อมต้องรับ ผลกรรมของเรา กลับคืน อย่าง แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์ องค์นั้น เคยสอนสั่งเราและรักเรา ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมี แต่คำสอนของท่าน ยังไม่ใช่ที่สุด ของสิ่งที่เรา จะเรียนรู้ เราก็เลยไปศึกษา หาวิชาต่อ เหมือนเมื่อครั้งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บังเกิดขึ้น เมื่อบังเกิดขึ้นก็มีอาจารย์องค์นี้บ้าง องค์นั้นบ้าง ช่วยชี้แนะชี้นำในระดับหนึ่ง แต่ท้ายที่สุด ก็เหมือนจะไม่ใช่ที่สุดของการปฏิบัติ เลยไปปฏิบัติแสวงหาทาง ต่อไปจนสำเร็จจนรู้ได้ด้วยตนเอง แต่ความเคารพ ก็ยังคงเดิมลูกเอ๋ย ก็ยังเคารพครูบาอาจารย์ที่ท่าน เคยสั่งสอนเรามา ก็ยัง มีการนอบน้อมถึงคุณของท่านว่า ณวันนั้นที่เราเดินทางมาถึงตรงนั้น ท่านเคยชี้แนะชี้นำและสั่งสอนเรา คนที่จะเป็นคนดีได้อย่างแท้จริงนั้น ต้องไม่เย่อหยิ่งไม่จองหอง ต้องไม่ลุ่มหลงในความรู้แล้วและฉลาดแล้วของตน ต้องไม่เพ่งโทษบุคคลผู้อื่น ไม่เพ่งโทษครูบาอาจารย์ ว่าครูบาอาจารย์ไม่รู้ รู้ไม่เท่าเรา โง่กว่าเรา ไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย กลับมีแต่สิ่งที่จะกลับไปตอบแทนพระคุณท่าน คือจะทำยังไงก็ได้ ที่จะกลับไปแนะนำ กลับไปช่วยเหลือ ให้สิ่งที่เรารู้แบ่งปันกับครูบาอาจารย์ เพื่อให้ครูบาอาจารย์นั้นได้รู้เหมือนที่เรารู้ แต่ไม่ใช่โอ้อวดเย่อหยิ่งจองหองลูกเอ๋ย เมื่อครั้งเราเรียนอยู่อนุบาล เราก็มีคุณครูคนหนึ่ง เมื่อครั้งเราเรียนอยู่ประถมมัธยม ก็มีคนหนึ่ง ตามระดับชั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่ได้ลืม หรือว่าไม่ได้ไป ปรามาส ไม่เคารพต่อครูที่สอนเราในเมื่อครั้งอยู่ใน วัยประถม อยู่ในวัยของมัธยม เพราะว่าตอนนี้เราเก่งแล้วนี่ เราอยู่ปริญญาตรีแล้วนี่ จบปริญญาเอกแล้วนี่ คุณครูเหล่านั้นก็คงจะโง่กว่าเรา เพราะยุคสมัยที่ท่านเรียนล้าสมัยกว่าเรา เลยเย่อหยิ่งจองหองต่อครูบาอาจารย์ ถ้าทำเช่นนั้น เราย่อมได้รับ ผลของกรรมเป็นแน่แท้ลูกเอ๋ย และกรรม ที่ศิษย์นั้นปรามาส ล่วงเกินต่อครูบาอาจารย์นั้น ย่อมส่งผล ให้ตนนั้น ก็ต้องเจอกรรมแบบเดียวกัน กับที่ตนทำกับครูบาอาจารย์ เหมือนกันลูกเอ๋ย เนรคุณกับพ่อแม่ ลูกตนก็ต้องเนรคุณกับตน ตนเนรคุณต่อครูบาอาจารย์ ศิษย์ตนก็ย่อมต้องเนรคุณต่อตนเหมือนกัน การที่เราปามาส ต่อผู้ที่มีคุณกับเรานั้น ย่อมส่งผลให้เรา ไม่เกิดความเจริญอย่างสมบูรณ์ เพราะว่าเรานี้ยังไม่ดีอย่างสมบูรณ์ลูกเอ๋ย การทำความดี ต้องทำดีให้สมบูรณ์อย่างแท้จริง องค์พระพุทธเจ้านั้น เคยไป เรียนรู้ศึกษากับครูบาอาจารย์ แต่เมื่อครั้งตรัสรู้ไปแล้ว ก็ไม่เคยลุ่มหลงในอำนาจของตน ลุ่มหลงในความรู้ของตนและมา ปามาสต่อครูบาอาจารย์ นอกจากชี้แนะชี้นำ เท่าที่จะทำได้เท่านั้นลูกเอ๋ย ฉะนั้นเมื่อลูก เดินก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่า หรือว่าที่ตนคิดว่ารู้กว่าดีกว่า ก็ไม่ควรที่จะไปปรามาสต่อครูบาอาจารย์ เพราะศิษย์ของตนก็จะทำเช่นนั้นกับตนเพราะความดีที่ดียังไม่สมบูรณ์นั้น ย่อมทำให้ตนนั้น ไม่ประสบ ความสำเร็จลูกเอ๋ย การเนรคุณคนนั้น ย่อมส่งผลกรรมให้ตนนั้น ต้องเจอกับความทุกข์ เจอกับความล้มเหลว และไม่มีความสุข ความเจริญในสิ่งที่ตนจะทำ ฉะนั้นลูกเอ๋ย พ่อแม่ให้กำเนิดก่อเกิดชีวิตนี้ ครูบาอาจารย์ให้กำเนิดก่อเกิดความรู้ ไม่ว่าลูกนั้นจะรู้มากขนาดไหน จะรู้จริงๆรู้กว่าครูบาอาจารย์อย่างแท้จริง ลูกก็ไม่ควรปามาส ก้าวร้าวดูหมิ่นครูบาอาจารย์ด้วยความคิดที่เป็นทิฏฐิของลูกเอง ไม่ว่าลูกนั้นจะลุ่มหลงคิดว่าตนรู้กว่าครูบาอาจารย์ก็ตาม ลูกก็ไม่ควร ที่จะปามาสต่อครูบาอาจารย์ลูกเอ๋ย เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่ เป็นกรรมทั้งนั้น และการที่มีครูบาอาจารย์ องค์ใดองค์หนึ่งที่สอนสั่งให้เรา เป็นคนดีทำความดีเข้าใจ ในสิ่งต่างๆทั้งหลายจนรู้แจ้ง เข้าใจอย่างชัดเจนนั้น เราก็ควร ที่จะ เคารพนับถือท่าน ด้วยความดีของเราเอง แต่ไม่ใช่ไปยึดติดอยู่กับท่าน การเคารพนั้น ไม่ใช่ว่าเคารพแล้วต้องอยู่กับท่านตลอดไป เคารพแล้วไม่ว่าเราจะมีความรู้ที่กว้างกว่านั้นแต่เราก็ไม่เอามาใช้เพราะว่าเราเคารพครูบาอาจารย์ จะรู้ดีกว่าครูบาอาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย หากเรามีความรู้ที่มากกว่า เราก็แสดงได้ หากเรามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ให้กว้างไกลกว่านั้น เราก็ทำได้ลูกเอ๋ย แต่เราก็ควรจะเคารพ ครูบาอาจารย์เหมือนเดิม ไม่ต่างอะไรจากพ่อแม่หรอกลูก ถึงแม้ลูกนั้นจะใหญ่โตขนาดไหน จะเก่งขนาดไหน จะร่ำรวยเพียงใด พ่อแม่ ก็คือพ่อแม่ยังไงล่ะลูก ยังไงเราก็ยังเคารพอยู่เหมือนเดิม ยังไงเราก็ยังรักท่านอยู่เหมือนเดิม แต่ความรักและความเคารพ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ไม่ใช่สิ่งที่ว่า พ่อแม่รวยแค่นี้ เราเคารพพ่อแม่เราก็ต้องรวยแค่นี้เหมือนกัน พ่อแม่รู้แค่นี้ เราเคารพพ่อแม่ก็ต้องรู้แค่นี้เหมือนกัน ไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย เราสามารถที่จะไปก้าวเข้าสู่ การแสวงหาความรู้ใหม่ๆ สิ่งที่เจริญมากกว่าที่ครูบาอาจารย์ให้เรา แต่เมื่อเราไปแล้ว เราก็ควรจะมีความเคารพนอบน้อม อยู่ในเราอยู่เสมอ ความบริสุทธิ์ใจในความเคารพ กับการปรามาส กับการไม่เคารพ ไม่นับถือครูบาอาจารย์ กับความยึดติดครูบาอาจารย์นั้นมันแตกต่างกันลูกเอ๋ย ฉะนั้นเรา ไม่ควร ปรามาสเย่อหยิ่งจองหองต่อครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเก่งเพียงใดก็ตาม ผลของกรรม ย่อมจะส่งผลมาให้เรา ได้รับกรรมที่เราก่อเป็นแน่แท้ และเราก็ควรจะแยกแยะระหว่าง การยึดติดครูบาอาจารย์ กับการเคารพครูบาอาจารย์ การเย่อหยิ่ง การเล่าเรียนใหม่ แยกแยะให้ถูก ว่าอันไหนคือการ เล่าเรียนศึกษาใหม่เฉยๆ อันไหนคือการจองหองต่อครูบาอาจารย์ เราต้องแยกให้ถูกในทุกตำแหน่ง และทำให้กระจ่างในจิตของตน เราจะได้รู้ จะได้เข้าใจว่า อันไหนที่เราทำผิด อันไหนที่เราไม่ได้ทำผิดลูกเอ๋ย จะได้ไม่มีผลของกรรม ที่ส่งผลกลับมาหาเรา ในที่สุด เมื่อครั้งเราจะเติบโตในการสั่งสอนผู้อื่นบ้าง จะได้ไม่เจอแต่ลูกศิษย์ที่ดื้อๆเหมือนเรา จะได้ไม่ต้องเจอแต่คนที่คิดคดทรยศเหมือนกันกับเรา เราจะได้ไม่เป็นคนดีที่ไม่สมบูรณ์ จะได้ไม่เป็นคนชั่วที่แฝงอยู่ในความดี คิดว่าดีแล้ว แต่แท้ที่จริงยังมีความชั่วแอบแฝงอยู่ ชั่วเพราะว่าเราเป็นคนอกตัญญู เป็นคนไม่รู้คุณคน เป็นคนที่ปามาสและไม่รู้คุณของครูบาอาจารย์ ของผู้ที่สอนสั่งตน จะได้ไม่เป็นอย่างนั้น เช่นนั้นลูกเอ๋ย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่จะเดินเข้าสู่ความพ้นทุกข์นั้น เรายิ่งต้องรู้คุณคนและต้องดีอย่างสมบูรณ์ อย่างแท้จริง การรู้คุณกับการยึดติดไม่เหมือนกันลูกเอ๋ย จงทบทวนดูจิตแห่งตนให้ดี ว่าตอนนี้เราติดอยู่ตรงไหน เราได้เคยทำกรรมอะไรที่ไม่ดีปามาสต่อครูบาอาจารย์หรือเปล่า หากว่าเป็นเช่นนั้น ก็จงทำใหม่ ปรับปรุง ปรับเปลี่ยนใหม่ ริเริ่มใหม่ เพื่อความดี ความสุข ความเจริญจะได้ก่อเกิดในตัวของเรา อย่างแท้จริง
สาธุ